ใช่เราจะมามันมาขนาดนี้แล้วเราห้ามถอยเลยเว้ย สี
จริง
หุ้ยสีทองไอ้เหี้ย เอาแล้ว
ได้ป่ะ ลุ้นกันลุ้นอย่าอย่ากระพริบลุ้นเลยลุ้นเลย
เฮ้ยได้สองตัวไป ได้สองตัวไป
เฮ้ยเราไงเรา skip หรือค่อยๆกดดีวะ
ค่อยๆกดค่อยๆกดค่อย
เฮ้ย หลับตา skip
หลับตา skip งั้นกูหันหลังกูหันหลังโอเคไหมกูหันหลังเลยเดี๋ยวมึงบอกกูโอเคปะ
ๆเอ้ยค่อยๆกดดีกว่า
กูหันหลังโอเคปะเดี๋ยวกูค่อยๆกดเอ็กโอเคไหม
ค่อยๆกดเหรอ
เดี๋ยวกูกูหันหลังโอเคไหม
ค่อยๆกดดีกว่า ว่าค่อยๆกดดีกว่า
ค่อยกดนะเดี๋ยวกูอยู่ข้างหลังโอเคไหมกูอยู่ข้างหลังโอเคปะ เอายัง
โอ
เออ
เอายังเอายังเอายัง
เคโอเค
โอเคโอเค
เออโอเคโอเค
เอากูกดแล้วกดแล้วได้ตัวอะไรวะ
เออ
ตัวอะไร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 
ยัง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 
อุ้ยยังยัง
ยังอ่ะยังอ่ะ
ยัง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 
อ่ะกูกูกดต่อนะกดต่อนะ อ่ะ
เออ
มีอะไรมีอะไรได้ยังได้ได้อะไรได้อะไร
มึงยังไม่กดเลย
ยังยังยัง
เอาเหรอกูยังไม่ได้กดเหรอ
เออ
อ่ะกดละ เป็นไงเป็นไงเป็นไงเพื่อนเพื่อน
มึงยังไม่กดเลยอ
ไลฟ์มันดีเลยกดยัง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 
ุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอายังเอายังอ่ะกูกดสาม
นุ้ยเราต้องลุ้นหน่อยดิ
เอ้ากดแล้วกดแล้วกดแล้ว
อุ้ยมาว่ะ
เฮ้ยตัวอะไร
อุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยัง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 ไอ้เหี้ย
ตัวอะไร ไอ้เหี้ยเจมึง
ไอ้นุ้ยมึงไม่ตื่นเต้นเลยอ่ะโอ้แย่
เอากดกดนะอ่ะ เอ้าตัวอะไร มายัง มายัง
เชี่ย
เชี่ย
เชี่ยยังเลย
ตัวอะไรเอ้า
ยังเลย
กูนึกว่ามาอ่ะอ่ะ อ่ะ ตัวอะไร เฮ้ย ทองปลอมปะเนี่ย
อุ้ย
ทองปลอมปะเนี่ย
เฮ้ยของปลอม ปลอมปลอมปลอมไปต่อไปต่อไปต่อ
โอเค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 
โอ้นุ้ยไม่ไม่ลุ้นเลยอ่ะโอ้
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรมายังมายัง
เอ้ยมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มาอะไร
ไอ้เหี้ยมา
เฮ้ยมาว่ะ
อะไร
มา
อะไรอะไร
มาว่ะหลุดเลท
มามา
อะไร
ไอ้เหี้ยมึงอ่ะ
ดูเลยเหรอไหนตัวอะไรวะ
โอ้โหไอ้นุ้ยมึง มึงรีบ spoil ไปไหนอ่ะ โอ้
บอลบอล
โอ้ไม่หนุกเลย
บอลแย่
กดไปอีกทีได้อีกตัวไปเชื่อกู
เอออาจจะมีอีกตัวหนึ่งโผล่มาอีกตัวก็ได้
นี่ไงการ์ดไง
ไม่มีไอ้นาง